สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Buddy Buddy เป็นเกมคล้ายๆ obby ที่เล่นด้วยกันสองคนกับเพื่อน วันนี้นะคะ พี่ก็ได้ชวนเพื่อนเพื่อนอันมาเล่นด้วย ใช่ไหมเพื่อนอัน
ใช่แล้วเพื่อน khawhung
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วปะเพื่อน
ได้ไปเลยเพื่อนนำเลยเพื่อน
เอามันต้องจับคู่กันนะเพื่อน โอเคเพื่อน
จับคู่แล้วเนี่ยจับคู่จับคู่เพื่อน
ฉันเป็นสีน้ำเงินนะเพื่อน เธอเป็นสีแดงนะเพื่อน อะไร
ได้เลยเพื่อน
เราไม่เคยมานะปะเพื่อน
โอเคมาเหรอมันทำไงอะ
ตามคนพวกนี้ไปน่าจะรอดนะเพื่อนปะอ๋อ นี่ไง ต้องโดดพร้อมกันเพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งจับมือเพื่อน ออกปะเพื่อนกระโดด เฮ้
เออ
ย เพื่อน
เป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตราย
เออเออ โอเค
เออคว้าเอาไว้อย่างนั้นเหรอตัวจีเนี่ย
อันนี้เขาอ่านว่า
ว้าว
อ้าวเพื่อน เล่นอะไรวะเนี่ย
นึกว่าเดินไปได้
ขึ้นมาอืบ
ไป วู้
ว้าย
ฮู้
ทำไมเพื่อนกระโดดขึ้นได้
โอเค ไป
ฉันกระโดดขึ้นไม่ได้ เอ้าป้าเพื่อนขึ้นมา
อันนี้ก็ได้นี่หว่าชู วู้
อ่ะ เอฟ
วู้
เออโอ้
ไป
จับมือเพื่อนดึงเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อน
ไป อันนี้ก็ได้อันนี้ต้องอันนี้ต้องจับมือกันไปจับมือกันไปถึงจะได้
เขียน อ๋อ เอ
เออต้องจับมือกันอ๋อ
อเราต้องรักกันสินะ เราต้อง
อ๋ออยากแหย่งว่ะจับมือเพื่อนนี่อยากแหย่งเลย
เอ้ย โอ้ยเหมือนกัน อือฮะ
ไป อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้ อันนี้สีน้ำเงิน อันนั้นสีแดง เพื่อนไปสีแดงเพื่อน
โอเคโอเคชวับปั๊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 บ
กระโดดใช่ไหม เฮ้ย
เหี้ย
อ้อย
เอ้า ทำไมตายอ่ะ
กระโดดลงปล่องไฟ เอาไหมเพื่อน เอาไหม
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะเพื่อนฝีมือไม่มีเลย เล่นกาก
อะไรวะ ดูดูดูเพื่อน คนไม่มีเพื่อน เอ้ย ว้า คนไม่มีเพื่อนปะ
มีเพื่อนเหรอโอโอเคยืนเศร้ายืนเหงา
ปะมา คนนี้เขาทำอะไร
สแนปใครเนี่ย
เขารอเพื่อน เขารอเพื่อน ทำไมเพื่อนเดินอย่างนั้นน่ะ เดินไปข้างหน้าสิ
ไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า ข้างหน้า
ไป
เอ้ย
ไป
เอาออก เชอะไม่อยากจับมือหรอก
โอเคได้ นี่เลยแล้วตรงนี้เราจะไปยังไง
กระโดดดีๆ อย่า
กระโดดดีๆ
อย่าตายนะเพื่อน เอาเพื่อน
มันเล่นยากอย่างว่าตรงนั้นน่ะแม่งมันโดดแล้วหัวมันชนเราต้องตัวเตี้ยกว่านี้ แม่งตรงนี้ไปยังไงวะเนี่ยเราจะมาแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอสายสัมพันธ์เรามาได้ไกลแค่นี้เองเหรอ
แล้วมันจะขึ้นไปยังไงอะ ใช่
โดดปุ๊บ
สายสัมพันธ์ของเรามันสั้นเสมอ
โอ้ย
เอา
มันไหลลงเองอ่ะ
เราคงมาไกลได้แค่นี้สินะเหมือนเหมือนชีวิตของเราเนาะ
รู้สึกว่าจะมีคนคนติดอยู่แค่ตรงเนี้ยเขาไปไหนไม่ได้ดูดิคนมาออตรงนี้เต็มเลย
จับแล้วนะจับมือแล้วนะอี
เฮ้ยพวกมันมีคู่เว้ย
อี
พวกมันมีคู่พวกมันมีคู่เว้ยเว้ยเว้ย
คนนี้อ่ะเป็นแค่เพื่อนนี่คนนี้
อ๋อโอเคครับเป็นแค่เพื่อนครับเป็นแค่เพื่อนครับไป
ปะปะ
ไปไปไป
ปะปะเดินดีๆ เราต้องดูคู่อื่นไหม
เออเราต้องดูปะดูก่อนว่าเขาไปยังไงเนาะเอาไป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 
อือฮึ
เออยืนดูยืนดูยืนดู
นี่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 สายล็อกปะ
โอ้ดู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  พวกสายพังจะเป็นยังไง
อือฮึ
โอ้ย ปัดโทษ อ้าวตาย นี่ขนาดมันดูเป็นงานขนาดนั้นนะเนี่ยมันยังตายได้เลยแล้วเราอะ
โดดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้า
โอเคกูว่าตายด้วย
หัวชนน่ะ เพื่อนมา อย่าไปดูเขา
ไปกันเลย
แหมเมื่อกี้ดูสาวๆด้วยคนอะไรมีอารมณ์กับเลโก้
ไม่ก็เห็นดูสาวๆเขา อะไรยืนดูเขาสาวเขาแบบว่าเออนั่นแหละ
คนคนมีอารมณ์กับเลโก้อ่ะเอ
ชึบโดดดีๆชึบ โอ้โดดดีแล้วโดดดีแล้วชึบ
อ
โดดดีแล้วโดดแล้วชึบเอาขึ้นมาได้แล้วนะมานะมานะมาได้แล้วนะเร็ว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 
ปึ๊บ
ถึงทางออกแล้วถึงทางออกแล้วเร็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 ว
ปึ๊บ แป๊บนึง
เออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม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 เอ้า
มันเด้งสองรอบ
อ่ะฮะฮึบ
ตาย
เอ้าโอ้ ไปค่อยๆขึ้นไป ไป
หัวชนน่ะ
ไป ไม่ชนหรอกมาเร็ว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 
น่ะ
โอ้ย
โอ้ ตานี้เยอะคนเยอะ
โอ้ โอ้ พวกกระจอกโอ้โอ้
ผ่านคู่เดียว
แต่ละคน หนึ่งสองโอ้ วัด
มาตั้งใจนะ
ตั้งใจละ ตั้งใจ โอ้ตัว อะ นานเป็นชาติ
โอเคแล้วแล้วเราก็ผ่านมา
วันนี้ต้องจับมือกันหรือเปล่าวะเนี่ยจับมือกันแน่เลยจับมือ
หนึ่งชั่วโมง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขากดอะไรอย่าพึ่ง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 
มือนะจับมือนะปล่อยแม่งไปก่อน
คนเยอะเหลือเกินไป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  ผู้ชายนำก่อน
ไป
ไป
มา
ไปอย่าเบียดไอ้คนข้างหลังอย่าเบียดโอ้มองไม่เห็น
ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนมันรีบปล่อยมันไป มันรีบปล่อยมันไปโอ้โหชิบหายว้ายมีคนตกไปตายเฮ้ยเร็วเข้ามาสิเร็วเข้า
เอ้ย เธอได้เปรียบอ่ะเธอได้เปรียบ เธอมีขาข้างเดียวเธอได้เปรียบ
โอ้โหจะเปรียบตรงไหนวะขาข้างเดียวเนี่ย แล้วนี่ไงไงต่อวะเนี่ย
เดินเดินโอ้อ๋ออ๋อแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็โยนปะปล่อยมือแล้วก็โยน
ขยับมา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  โอเคแล้วก็ปล่อยมือ
แล้วก็
ปล่อยมือแล้วก็โยนคือยังไงวะตัว R เหรอ
ตัวอะไรวะตัว F เปล่าไม่ใช่ F จับมือตัว R ตัว R ลองตัว R ดู
โอเค R R มันจะได้เหรอวะ R จุ๊บ วู้
อ้า
เอาละมา
จับมือ
ปล่อยมันไปก่อนเลยมาค่อยๆไปค่อยๆไป
จับมือเพื่อน
ค่อยๆไปค่อยไปด้วยขาข้างเดียว
ปาปา
ระวังนะเราต้องไปกันอย่าง
ขี้โกงขี้โกงขาข้างเดียวขาเทียมด้วยนะ
เออ เออเห็นไหมเห็นไหม
เขาโดดไปเหรอ
ใช่มันโดดไม้ไม่ได้โยนโหจะโยนทำไม
มีหน้ามันล่วงกันละนาวปล่อยมือ
นี่ปล่อยมือปุ๊บโดดปั๊บเออโดดปุ๊บเอออุ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูมามามาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้
โดดปั๊บโอ้
อ้าอ้า
อ๊บอ๋อเร็ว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  เร็ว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 
มันมืดมันมืด
แต่สัมพันธ์เราต้องไปได้ไกลกว่านี้
ไอ้ ไอ้
ว้า
ไป
มาไป มาปึ๊บ
ไปไปไป
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โยโยไปไป
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไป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 
โอ้ยอย่าอย่าอย่าดันอย่าดันอย่าดันปั๊บปั๊บ
มัน
ปั๊บปั๊บ
มันทะลุไม่ใช่เหรอปอยปอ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 ยปอปอย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคปล่อยมือปั๊บโดดไปก่อนปึ๊บ โดดไปอีกปั๊บ โดดไปอีกปึ๊บ
ปั๊บปุ๊บ
โดดไปอีกปั๊บโอเคผ่านมา
ปั๊บปั๊บ
อย่าตกเชียวนะขยับมาอีกขยับมาใกล้ๆตรงไปปลาแล้วโดดมา
ปั๊บปั๊บ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว
มี อ้าว้า
โอเค
เกือบเกือบไปแล้วมันบอกว่าช่วยเพื่อนของคุณบูตติ้งเต็ม
บูทก็คือตัว R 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 ชู
เออ
เฮ้ยแล้วกูไงอ่ะ แล้วกูก็โดดขึ้นอย่างนี้
อ๋อมันเป็นแผ่นสีแดง
อ๋อต้องให้คนหนึ่งขึ้นมาก่อนถึงจะได้ใช่ไหมโอเคไปไปไปเฮ้ยเรามาไกลเราสายสัมพันธ์เราไกลแล้วเริ่มไกลแล้วให้มือกับเพื่อนของคุณแล้วจับพวกเขา
ใช่ใช่ ให้เพื่อน
ที่ที่ขอบ
ขา อะไรจับขาเหรอเธอมีขาข้างเดียวนี่
คือไงวะเนี้ยใครก็ได้มานำทางกูที
เด่นหลังจากขาอะไรหลังจากขาสีฟ้าชั้นสีฟ้า ชั้นสีฟ้า
อ่ะลองลงไปสิ ลองลงไปสิปุ๊บอ่าสีฟ้าอ่าโอเคแล้วไงต่อสีฟ้าโดดโดดจับเออจับเพิ่ม
อ่า โดด ว้าหัวมันจะชนข้างบนน่ะ
โดดจับ จับโอเค
อ๋อฮะโอ้
สวย
แล้วก็อะไร
เออแล้วไงต่อ
ให้แฮนด์ให้มืออีกแล้ว
แล้วกูจะไปยังไงอะเฮ้ยตรงเนี้ยจับมือไม่ได้อยู่ไกลกันเกินใครก็ได้มานำกูทีไม่รู้วิธีไป
ลงมาลงมาข้างล่างลงมาแล้วแล้วให้เขาดึง
มันจะดึงยังไงล่ะเธอ
ดูดูคนนั้นดูคนนั้นดูผู้หญิงคนนั้น
อ๋อรู้แล้วตัวโดดลงมาตัวโดดลงมา
เออ
อ๋อมันมันต้องให้ตัวดึงอ่าอะไรว่าบูทเขากด R ให้เขาลอยขึ้นไปแล้วตัวค่อยโดดขึ้นไปอีกทีนึง อ๋อนี่ไงปึ๊บว้าว ปาเลิกเล่น <chuckles>
โอเคค่ะทุกคนไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะว่า
เพราะว่า
เราไม่สามัคคีเราไม่มีอะไรที่แบบเข้ากันได้แล้วก็ไปกันได้
ใช่เราเข้ากันไม่ได้เลยเนาะ
เกมนี้ก็เป็นหลักฐานแน่ชัดแล้วว่าเราไปกันไม่ได้โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝาก
ว่า เราก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้
กดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะแหมหลังไมค์เนี่ยยิ้มแฉ่งเลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไป